มาพบกับน้องเฮียบอีกแล้วนะครับสวัสดีครับนี่นะฮะวันนี้พามาชมแปลงแปลงใหญ่นะครับอ่าต้นนี้ก็อายุสิบสองปีใช่ไหม
ครับ สิบสิบสองสิบห้าปี
สิบห้าปี
ประมาณ
นะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับเพื่อนครับสังเกตเห็นว่าลูกเนี่ยก็ อยู่ใน โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
เยอะลอยลอยคว้าพี่ก๊อฟลอยคว้าครับ
เยอะมาก อ่าต้นนี้ไว้ได้กี่ลูกเนี่ย
ก็ลอยก็ลอยก็ได้ครับลอยคว้าก็ได้ครับ
อ๋อต้นนี้ไว้เป็นร้อยเลยนะฮะต้นสิบห้าปีต้นสิบห้าปี นะครับเนี่ยฮะ
แตงบางแล้วเนี่ยพี่ก๊อฟ
อ๋อเนี่ย
ขนาดบางแล้วนับไปลอยควาย
ครับโอ้โห อ๋อ เนี่ยโอ้โหต้นนี้ ลูกเต็มเลย ขนาดรุ่นเดียวกันหมดเลยนะเนาะ เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะต้นนี้ โอ้โห นี่แต่งแล้วเนาะ
แต่งแล้ว แต่งบาง้
โอ นะครับ ติดดีใช่ไหมฮะ
ก็ดีครับดีครับ
ติดดีมีมีปัญหาร่วงไหมแปลงนี้
ทีแรกทีแรกมันลูกไข่นกกระทา
เออ
ล่วงครับพี่ก๊อฟมีล่วงนะ
ครับ อืม
มีล่วง
โอ้โห
แต่มันไม่ได้ล่วงหลายวันนะพี่ก๊อฟล่วงแค่น่าจะคิดว่าน่าจะสองวันครับ
ครับโอ้โห ครับโอ้โหต้นนี้ก็ไว้เป็นร้อยลูกได้
ครับครับพี่ก๊อฟ
อืมไว้เป็นร้อยลูกเลย นะ เยอะนะเพื่อนครับพี่ผมมองอาจจะมันลูกยังเล็กอยู่มันเอามองไม่ชัดนะครับเพราะมันอยู่อยู่สูงด้วยนะครับ นะดูใกล้ๆ เนี่ยอยู่ไซส์นี้อะฮะลูกเขาอยู่ไซส์นี้นะครับ นะครับ
แปลงใหญ่
เนี่ยต้นใหญ่เนี่ย
แปลงต้นใหญ่
โอ้นะ นะครับ อืม ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับแปลงนี้ติดลูก
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห แปลงนี้ทั้งหมดกี่กี่ต้นนะพี่กบจำไม่ได้
สองร้อยกว่าครับพี่กบ
โอ้แปลงนี้แปลงนี้สองร้อยกว่านะฮะต้นต้น
แต่ตอนนี้มันเราแตงบางครับพี่กบเราแตงบางเราเราดูใบไม่ไม่ไม่เยอะแล้วครับ
อืม ครับ
แต่มานับลูกอะ
โอ้โหโอ้โห
นับลูกเต็มเลยครับ
นี่ฮะคือนับลูกเป็นร้อยทั้งนั้นเลย
โอ้ยเป็นรอยทั้งนั้นเลย
เป็นร้อยลูกเลยนะครับเพราะต้นใหญ่อย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่พี่กบเคยพูดเสมอเลยว่าทุเรียนน่ะปลูกห่างแล้วก็พอมันใหญ่จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปกังวลนะว่าทุเรียน
ใหญ่ มันแทนเยอะพี่ก๊อฟเราแทนเยอะ
เออแขนขามันเยอะมันมันใหญ่ฮะแล้วผลผลิตนะเราเอา
เราเก็บไว้
เอาแค่ต้นละร้อยลูกนี่ก็เหลือเฟือแล้ว
นี่เป็นเรือฟู
ใช่ไหม อืมนี่ฮะลูกไซส์ทรงนี้นะครับแล้วต้นใหญ่อะลูกเขาสวยใช่ไหมฮะ
สวยครับพี่ก๊อฟสวย
เออต้นใหญ่นะลูกสวยเขาให้เขาดูแลลูกได้ดี
ต้น ต้นเล็กก็ก็สวยอะพี่ก๊อฟ
เออ อือหือ
ก็สวยครับ
เออเฮียบอกว่าต้นเล็กก็สวยต้นใหญ่ก็สวย
ครับ
โอ้โหเนี่ย นี่ฮะ
มีแต่ร้อยมีแต่ร้อยครับมีแต่ร้อย
ครับ มีแต่ร้อยร้อยลูกงั้นเลยโอ้โห ต้นหนึ่งได้ร้อยนี่โอ้โห นาทีนี้ต้นเป็นแสน ถ้าเป็นเงินนะถ้าร้อยลูกเนี่ย นะครับทุเรียนต้นเป็นแสนเลยอะฮะเพื่อน
ไม่ได้โกหกไงพี่กบเราพูดความจริงไง
เออนี่คือเราเราไม่ได้แต่ว่าคือถ้าราคาแบบนี้นะครับราคาทุกวันนี้นะครับแล้วต้นขนาดนี้นะเพื่อนมีทุเรียนสิบต้นไซส์นี้อยู่ได้ไหม
เนี่ยนับดูไป
ใช่ไหมแค่สิบต้นนะถ้าไซส์นี้อยู่ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ
สบายเลยนะ
เออใบเหมือนว่าจะบางนิดหนึ่ง
จะบางจะบางครับบาง
เออแต่
ยอมรับปีนี้บาง
แต่ว่าใบบางแต่ว่าผลผลิตเนี่ยคือทุเรียนออกดอกดี
มันไม่บาง
เออดอกเออลูกไม่ไม่บางนะ นะฮะเพื่อน
จะบางยังไงพี่กบดู
เนี่ย มาเป็นร้อยอะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว
เนี่ยพี่กบดูต้นนี้เลยมันมันมันทั่วพี่กบ
อ่า
เนี่ยพี่กบดู
เออมันทั่ว
ดูกิ่งในก็มีเนี่ย
มันทั่วมองไปตรงไหนก็มี
นั่นครับนั่นนั่น
มีหมดเลย
ไปเลยครับ
นะครับมันทั่วหมดเลยต้นนี้
ทั่วมันทั่ว
แล้วเป็นร้อยลูกเหมือนกัน
เขาร้อยอะไรครับเขาเก็บไว้ร้อยครับ
อ๋อ โอ้โห
เราป้องกันนะพี่กบเราเราเราพูดไปอย่างนั้นนะป้องกันครับ
เออ เรา โอ้โหนี่ฮะนี่นี่มันเต็มต้นเลยเพื่อนครับเนี่ยผมให้ดูนะ
ครับ เต็มครับ
นี่ครับ แล้วน้องเฮียบอกว่าไม่มียาพิเศษอะไรเลย
ไม่มีไม่มีผมไม่มี
ไม่มีอะไรไม่ได้ใช้อะไรพิเศษเลย
ผมไม่มี <laughs> ยาเสร็จแล้วครับ
อ๋อแล้วให้น้ำอย่างเดียวคือเรื่องน้ำสำคัญ
<laughs> โอ้หายใจครับ
เออต้องต้องให้น้ำ
หายหายใจ
อืมโอ้โหนี่ต้นนี้มันใหญ่มากสิบห้าปี ทุเรียนสิบห้าปี อืม แขนเขาเยอะ
เยอะเยอะแค่
เออแขนเขาเยอะเนาะ นี่เพื่อนครับนี่เนี่ยพาดูเนี่ยรุ่นนี้รุ่นนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยรุ่นนี้
รอ รอ ครับ พี่กบรอดูฮะ
โอ้โห
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
อ่า
เต็มที่เลยครับ
อ๋อ
เต็ม
โอ้โหนี่เนี่ยต้นนี้ เนี่ย โอ้โห นี่ครับ คือรุ่นเดียวกัน เป็นส่วนใหญ่เพื่อนๆแต่ว่าใบอ่ะเหมือนเหมือนว่าใบมันน้อยนะแต่ว่าต้นเขาใหญ่ใบมันก็เยอะ
ใบน้อย
เข้าใจไหมคือต้นมันใหญ่อ่ะเมื่อเทียบจำนวนใบใบมันเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพอมองด้วยสายตามันเหมือนว่าใบน้อย
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละก็ประมาณ
เออแต่ว่าเวลาเราให้ธาตุอาหารเราพ่นยังไงเราพ่นใส่ลูกเลยใช่ไหม
ใส่ลูกเลยอัดเต็มที่เลยให้มันเปียกเลยครับ
อ๋อให้เปียกเลย
ผลกิ่งด้วยอะไรด้วยครับ
เออพ่นหมดเลยลำต้นลำต้นเนี่ยพ่นหมดเลย
หมดเลยครับหมดเลยลำต้นคนหมดเลยครับ
เออเพราะว่ามันมันสามารถมันมีปากใบหมดเอ้ยมันมีมันมีช่องเขาเรียกว่า
มันมันนั่นแหละมันมีไอ้ช่องเก็บอาหารเก็บอะไรของมันไปเลยเปื่อยอะไรมือคนเรามันก็
เออช่อง ครับ
ทั่วต้นนี้ก็ทั่ว
มันสามารถดูดซึมไปเอาไปใช้ได้ตรงๆได้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆครับนี่แปลง
ครับ
อของพี่แก้วอยู่ที่ทุ่งเพนนะครับอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี นะก็น้องเฮียบบอกว่าพอใจนะครับพอใจกับปีนี้ผลผลิตเนี่ยคือทุกต้นนะฮะมีมี เอ่อลูกออกมาเนี่ยเป็นร้อยนะครับเป็นร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทั้งร้อยทั้งร้อยลูกและก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับประมาณนั้นแหละ
นะครับทุเรียนประมาณสองร้อยต้นแปลงใหญ่
ครับ
โอ้โหนี่นะครับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยพอมาดูใกล้ๆนะอันไหนที่พอ พอถ่ายให้เพื่อนดูได้นะครับ
ครับครับนั่นแหละ
อืม นี่ฮะ
จริง
นี่ ถือว่า นี่ครับ นี่ นะฮะ เดี๋ยว นะ ฝากติดตามนะพี่กบก็จะมารีวิวให้ดู ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูจนถึงจบกระบวนการจนเก็บเกี่ยวนะว่า
เออเขาว่าพี่กบ
ได้ได้ผลไหมทุเรียน เอ่อได้ผลผลิตแค่ไหนอย่างไรนะครับกับปีที่แล้วน้องเขาก็ทำประสบความสำเร็จนะครับมีประสบการณ์มาแล้วนะครับแล้วทำมาจนมีผลลัพธ์มีความสำเร็จแล้วนะครับ ปีนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในแง่ของการจัดการ
พี่กบ
นะฮะเทคนิค โอ้
มีโทรโทรกิ้งครับ
ครับ
โทรกิ้งครับ
ถ้าของเราได้คนอื่นแถวนี้น่าจะได้เนาะน่าจะได้เหมือนกัน
เปล่าครับพี่กบเปล่าเปล่า
เอาเหรอ
เปล่าเปล่าครับ
เออ
เขา
ทางโซนนี้แถวนี้เป็นยังไงบ้างพอทราบไหมเขาเป็นยังไงบ้างพอ
เขาบางคนไม่มีลูกขนาดนี้เลยครับต้นจะหานแยยบครับ
เหรอ เหรอ
ครับ
อ๋อ
แต่ออกมาก็มันไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว
ที่ อืม อ๋อขอเอาช่วยเอาใจช่วยนะเพื่อนๆนะครับที่อยู่โซนนี้นะครับทุกท่านขอให้ทุกคนนะฮะที่ทำทุเรียนนะมีผลลัพธ์นะครับมีความสำเร็จได้ลูกได้ผลผลิตออกมาเหมือนกันนะครับ ต่อให้จะใช้นะฮะปุ๋ยยาที่พี่กบหรือไม่ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆครับ เอาใจช่วยเพราะว่าปีหนึ่ง
ตอนนี้ ต้นใหญ่ๆมีแต่รอยคว้าครับรอยคว้าครับรอยยี่สิบ
โอ้
รอยยี่
ครับ
รอยยี่รอยสามสิบ
ครับ นะฮะ เออต้นนี้ต้นนี้อาจจะน้อยนะครับต้นนี้
ตอนนี้มันมันมันป่วยมันมันป่วย
มันป่วยเป็นต้นป่วยแต่ต้นนี้ อืม เนี่ยตอนนี้หางแย้เท่ากับไข่นกกระทานะครับ มันมองไม่เห็นเพราะมันสูง
ครับมันสูง
อืมอย่างนี้ก็เท่าไข่ไก่แล้วนะครับต้นนี้ นะครับมาเป็นร้อยนะมองเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โอ้โห เนี่ยฮะ ไซส์นี้อ่ะมันจะมองยากนะครับเพื่อนครับเพราะว่ามันยังมองไม่ชัด
มันอยู่สูง
อ่าแล้วทีนี้มี ร่วงไหม
ว้าวมีแต่แตงทิ้งครับ
มีแต่ มีแต่แต่งทิ้งไหน
ทิ้งครับ
อ๋อเนี่ยนะ
ทรงมันไม่ดี
อ๋อ อืมอันนี้คือแต่งทิ้ง
ครับแต่งทิ้ง
อืมใครเป็นคนแต่ง
ทีมงานครับตัวผมแต่
อ๋อ ทุกคนโอเค
ครับแต่แต่แต่ผมคนเก็บงานละเอียด
นะครับ อ๋อเก็บงาน
ครับเก็บงานละเอียด
นะครับ แต่ว่าแนวทางว่าจะเอาลูกไหนยังไงต้องวางแผนให้ถูก
ครับ ครับครับนั่นแหละครับ
อืม
นี่พี่กบ
โอ้โห
ที่ล่าง
โอ้โห
เล็ก
อัน อันนี้ก็โอเคนะพอต้นนะครับหรือเยอะด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้องแต่ง
เยอะเยอะครับแต่งออกอีกครับ
เยอะเยอะเยอะนะครับต้องแต่ง
ต้องแต่งครับ
อืม อ๋อพี่กบก็ พา อืม นี่ก็
โดนลมหนักปีนี้ผม โดนหนักโดนหนัก โดนหายใบเลย
เออที่ทุ่งเพนเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องวิกฤตเรื่องลมทุกปี อืม <coughs> อืม
ผมคิดว่า
ผิด
เท่าไหร่
โอ้โหอันนี้ก็ตีไปนะข้างละสามสิบ เอ่อหกสิบลูกได้หรือเป็นร้อย หกสิบ
แปดสิบเจ็ดสิบต้นครับ
แปดสิบ เออนะฮะแต่ว่าเราจะไว้เต็มที่เท่าไหร่อย่างต้นแบบนี้
เต็มที่แล้วเต็มที่หกสิบลูกก็เต็มแล้ว
อ๋อหกสิบลูกก็เต็มที่แล้ว
ห้าสิบอะไรอย่างนี้นี่ก็น่าจะแตงทิ้งลูกก็สวย
ห้าสิบ อ๋อ
ไม่ไม่ได้ลูกเก๋นะครับ
เออ
ทรงดีครับทรงดี
ครับ โอ้ทรงดีนะครับ
แต่เรายังไงก็ ก็ต้องแตงทิ้งอะพี่ก๊อฟ
อืมไหน
เราจะเก็บไว้ไม่ได้
อ๋อเก็บไว้เยอะไม่ได้
ไม่ได้พี่ก๊อฟ
อืม
เพราะต้นมันเล็กด้วย
ครับ
นี่แตงทิ้งเยอะมีแต่แตงทิ้งแค่นั้นแหละ
อืม อ๋อแต่งเนี่ยแต่งออกไว้หมดเลย
ครับนี่แตงเยอะนี่
โอ
เยอะ
้
เป็นร้อยอ่ะ
เพื่อนๆดูสิ
เป็นร้อยเป็นพันอ่ะ
นะครับ
อืม
เอ๊ะทำอย่างนี้มันบางทีบางคนเขาไม่มีลูกให้ให้
มาคอที่ผมไหม
เออไม่พอเนี่ยมาเอาลูกที่นี่
นั่นแหละมาเอาลูกที่
<laughs> แซวเล่นนะครับโอ้โหก็ขอให้ทุกคนได้นะครับได้ลูก
โอ้ยผมไม่ใช่น้อย
น้องเฮียบนี่แต่งขนาดถึงขนาดแต่งทิ้งเลยนะฮะโอ้โห
แต่มันไม่ใช่แตงรอบเดียวนะพี่กบ
อ่ามันต้องแต่งหลายรอบสิ
สามสี่รอบแล้วน่ะ
สามสี่รอบ
นั่นแหละครับ
อืม
รอบนึงอ่ะตีไปต้นนึงอ่ะตีไปน่าจะ
แต่งออกมา
ห้าหกสิบลูกอ่ะพี่กบ
แต่งออกมาเนี่ยที่เห็นนี่ก็
ครับแต่งแต่งออก
เนี่ยแค่ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบสามสิบแล้วครับ
นี่เหลืออีกเยอะนี่ครับแต่เราเก็บไม่หมดหรอกครับนี่มีทั่ว้
โอ้ โอ โอ้
น่าจะแต่งทิ้งขนาดนั้นดูต้นมันหน่อยพี่กบ
แต่ลูกแต่ดูนะทรงดูทรงนะฮะ
ดู ครับดู
เนี่ยดูทรงเนี่ยทรงสวยเนี่ย
ดู
ทรงแบบไหนสวยเนี่ยแบบนี้นะภูเคป
สวย
ครบสี่ห้าภูเลยเนี่ย เนี่ย นี่ครับ อืมเนี่ย อันนี้เมื่อกี้นะครับที่เห็น
ครับ
อืม
แล้วดู ข้างบนข้างบนเยอะ
โอ้โหข้างบน
อยากแต่งทิ้งอีก
อ๋อยังต้องแต่งอีก
แต่งอีกก็แต่งอีก
อ๋อ
ตอนมันเล็กครับ
เนาะ อืม
ส่งโคตรสวย
โอ้อือหือ อ่ะโอเคเลยวันนี้ก็นะพี่กบก็ขอ ทำคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน
อะไรนะ
นะ เนี่ย
พวงอะไรพวงนี้
โอ้โห นะ ก็ประมาณนี้เลยครับไม่ได้เดินต่อแล้วล่ะนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าก็มืดด้วยเนาะตรงนี้แสงมันมืด
ครับตรงนู้นมันเยอะเนอะพี่ก๊อฟ
อืม เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยก็เห็นเยอะนะครับ แล้วมัน แสงไม่พอละมันมืดนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องเฮียบมากเลยที่พาชมในวันนี้ครับเพื่อนๆครับ
ครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากที่ติดตามพี่กบตลอดมา แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่กบเรื่อยมานะครับอุดหนุนนะผลิตภัณฑ์อาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมบอรอนผ่านพี่กบตลอดมานะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสวัสดีครับ